สวัสดีครับ อยู่กับผมภัทรรัตน์นชัยครับ วันนี้ต้องบอกว่าเรามาคุยหลังเกมทีมชาติไทยบุกไปชนะศรีลังกา 4-0 ในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่ม D นัดที่ 5 ครับ ต้องบอกว่า 2 นัดนี้ในเดือนพฤศจิกาที่แอนโทนีฮัสสันประเดิมคุมทีมชาติไทยลุยศึกทั้งฟุตบอลอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์แล้วก็รวมถึงเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่ 5 นี้มองภาพรวมแล้วกันว่าอย่างนัดแรกอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายนักแต่ว่าก็สามารถคว้าชัยในบ้านได้แล้วแฟนบอลเข้ามาดูก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วก็เรียกความมั่นใจให้กับนักเตะในทีมรวมถึงแฟนบอลที่เข้ามาดูก็ดีใจครับที่เราสามารถคว้าชัยชนะได้ถึงแม้รูปแบบเกมเราอาจจะยังไม่เห็นชัดเจนในนัดแรกนะครับแล้วก็ดูยังมีข้อบกพร่องบางจุดครับแต่ซึ่งแอนโทนีฮันสันเขาก็บอกอยู่ว่าเขามีเวลาซ้อมแค่ 2-3 วันแล้วก็พยายามจะปรับปรุงในสิ่งที่ผิดพลาดอย่างที่เขาตั้งใจไว้นะครับ ส่วนนัดนี้ถือว่าทีมชาติไทยเป็นทีมชาติเดียวในกลุ่ม D นะครับที่ สามารถบุกไปชนะศรีลังกาในบ้านได้ครับต้องบอกว่าศรีลังกาเปิดบ้านมา 2 นัดที่เจอกับอีก 2 ทีมในกลุ่ม D นะครับอย่างไชนีสไทเปก็แพ้ให้กับศรีลังกา 3-1 นะครับแล้วก็อีกเติร์กเมนิสถานบุกมาเยือนศรีลังกาก็แพ้ให้กับศรีลังกา 1-0 ครับเท่ากับว่าทีมชาติไทยเป็นทีมเดียวนะครับที่ทำผลงานได้ดีในเกมเยือนโอ้โหบุกยิงถึง 4-0 ก็ต้องให้เครดิตของทีมสตาฟโค้ชรวมถึงนักเตะผู้เล่นทุกคนที่ทุ่มเทพยายามจะกู้ศรัทธาแฟนบอลแล้วก็ทำผลงานในสนามได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ส่งผลให้ทีมชาติไทยชนะได้แล้วก็แน่นอนครับทำให้เกมสุดท้ายเรามีความมั่นใจมากขึ้นกับเติร์กเมนิสถานนะครับเกมนี้ต้องบอกว่ารูปแบบเกมทีมชาติไทยก็ดูดีกว่าครับมีโอกาสที่บุกเข้าไปโจมตีในหลายๆจังหวะแล้วก็สามารถกดดันผู้เล่นศรีลังกาได้ค่อนข้างดีครับยุคนี้ครับศรีลังกาเขาใช้ตัวผู้เล่นต้องบอกว่าเป็น ตัวโอนสัญชาติหรือว่านักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนในพวกดิวิชั่น 3 ดิวิชั่น 4 ของลีกยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับ4ประตูที่เกิดขึ้นจากธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรได้ประตูเร็วในช่วงนาทีที่ 7 ครับ ยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษสุดสวยครับและประตูที่ 2 จากจูซุนซับเบลครับที่ถูกเปลี่ยนลงมาช่วงครึ่งหลังครับจากการเปิดของสุภโชคสารชาติในนอกกรอบเขตโทษครับแล้วโค้งเข้ามาโขกเน้นๆครับโอ้โหใครจะรับได้ครับ ต้องบอกว่าทำกันสวยครับลูกนี้แล้วไม่มีคนประกบจูดเบลตามไม่ทันนะครับวิ่งเข้ามาโขกเน้นๆ ลูกที่ 3 ก็เป็นการเปิดจากนิโคลัสมิกาสันโอ้โหเนี่ย คือชอบตรงนิโก้เขาเล่นแบบว่ากล้าล็อกอะครับแล้วก็จนทำให้กองหลังแบบว่าตามเขาไม่ทันในจังหวะหนึ่งแล้วเขาตัดสินใจเปิดแล้วเนี่ยพรรษาก็ขึ้นโขกเน้นๆครับโอ้ส่งให้ทีมชาติไทยนำไปเลยครับ 3-0 ในนาทีที่ 77 ครับและลูกส่งท้ายครับจากจูซุนซับเบลอีกแล้วครับโดยสุพนันท์บุรีรัตน์เปิดมาให้แล้วนี่ครับวางเท้ายิงแบบเน้นๆต้องบอกว่ายิงดีนะเรียกได้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบพร้อมจะเล่นนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามส่งผลให้ทีมชาติไทยยิงได้ 4 ประตูแล้วก็คว้า 3 แต้มอย่างน่าชื่นชมเลยครับต้องบอกว่าก่อนเกมนัดนี้ ทีมชาติไทยก็กดดันนะครับ เพราะว่าทั้งความคาดหวังของแฟนบอล แล้วก็อีกอย่างทั้งการเปลี่ยนโค้ชคนใหม่ที่เข้ามาอย่างแอนโทนีฮัสสันเข้ามารับหน้าที่แทนมาซาทาดะอิชิอิที่เพิ่งถูกยกเลิกสัญญาไปนะครับ แล้วก็แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ 2 ก็ทำได้ตามเป้าครับ คว้า 3 แต้มส่งผลให้ทีมชาติไทยตอนนี้มี 12 คะแนนครับ อยู่อันดับที่ 2 ของกลุ่ม D ในขณะที่เติร์กเมนิสถานอยู่อันดับที่ 1 มี 12 คะแนนเท่าเราครับ แต่ว่า head to head กับเติร์กไทยเนี่ย เติร์กดูดีกว่านะครับ เพราะว่าเราบุกไปแพ้เขา 3-1 ที่บ้านครับ ก็เท่ากับว่าสถานการณ์ตอนนี้ทีมชาติไทยเหลืออีก 1 นัดสุดท้าย ซึ่งจะพบกับเติร์กเมนิสถานในบ้านที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในวันที่ 31 มีนาคม 2569 ปีหน้าครับ เชื่อว่าเป็นแมตช์ที่ น่าติดตามมาก แล้วก็อยากให้แฟนบอลที่สะดวกเดินทางมาชมเกมในวันนั้นกันเยอะครับ แล้วก็อยากให้ราชมังเป็นแบบฝันร้ายของทีมเยือนเลยครับ เสียงเฮเสียงร่วมเชียร์ของทีมชาติไทยจะต้องกึกก้องครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญ แล้วก็น่าจะมีประเด็นอะไรหลายอย่างที่พูดถึงเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเหลือแมตช์สุดท้ายแมตช์เดียว โดยเงื่อนไขทีมชาติไทยมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นครับ คือต้องชนะเติร์กเมนิสถานให้ได้ ชนะเท่าไหร่ก็ได้ครับ เราเข้ารอบ แต่ถ้าเกิดเราแพ้เราเสมอเราตกรอบครับ และสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคอนเทนต์ของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และทีมงาน Play Now ทุกคนด้วยครับ และถ้ามีคอมเมนต์อะไรที่อยากพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยครับ อิสระมากแล้วก็อยากให้ผมทำอะไรหรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็เชิญคอมเมนต์ได้เลยครับไงขอบคุณแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ